โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece ในเซิร์ฟเวอร์ของ Vietnam นะครับก็ในวันนี้ผมจะพามาดูตัวละครที่น่าใช้ในความคิดของผมแล้วกัน อาจจะไปแบบไม่ถูกจริตกับใครแต่ว่าอันนี้ความคิดของผมแล้วกันนะครับผมว่าตัวไหนน่าใช้ผมจะไล่ตาม skill แล้วกัน แต่อาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟ Vietnam เนี่ยมันแปลค่อนข้างยากนะเวลาเราเอาไปแปล แล้วก็ถ้าจะไปดูคลิปเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กล่าวแล้ว โอเค ถ้าใครกดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยแล้วกัน ก็วิธีการดูตัวละครของเซิร์ฟ Vietnam นะครับผม มันก็กดเข้ามาที่ตรงนี้เลย นี่เราก็จะเห็นตัวละครที่ทั้งหมดของเกม ไล่ไปแต่ละระดับแต่ละดาวเลย ก็ของเซิร์ฟ Vietnam กับของเซิร์ฟไทยเนี่ยมันรู้สึกมันจะต่างกันอยู่ทั้งหมด เอ้ยไม่ใช่ทั้งหมดสิ เซิร์ฟ Vietnam เนี่ยจะมีตัวมากกว่าเซิร์ฟไทย 14 ตัวที่เข้ามานะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยแล้วกันว่าตัวไหนดีแล้วก็ตัวไหนน่าใช้มากในเซิร์ฟ Vietnam ก็ตอนนี้ในเซิร์ฟ global เนี่ยก็ยังเป็นซันจิอยู่ใช่ไหมที่โหดที่สุดในเซิร์ฟ Vietnam ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมก็ยังเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างแรงอยู่ แต่ว่ามันแนวเก็บ stack แล้วก็บวก damage ให้ตัวเองแล้วก็ตีอะไรประมาณนั้น ตัวต่อไปเป็นส่วนของซาโบนะครับผมซาโบเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างติด meta แบบตอนนี้แบบมาแรงจัดๆเลยนะ รู้สึกถ้าเติม 29 บาทเราก็จะได้ในเซิร์ฟ Vietnam แต่มันเติมค่อนข้างยากนะครับผมสุ่มหาเอาแล้วกัน ก็ถ้าใครได้มาตัวเดียวผมก็ยังไม่แนะนำให้ปั้นนะ เพราะว่ามันยังเผาไหม้ได้ค่อนข้างเบา ก็เหมือนกับซันจิเลยมันจะเผาไหม้เบา ไอตัวซาโบเนี่ยมันต้องเก็บ stack นะครับผม สมมติว่าเรายิ่งตีไป turn หนึ่งเราตีไปเท่านี้ turn สองอี turn สองเราก็จะตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นแล้วก็บวกของการเผาไหม้อะไรแบบนี้ไปด้วย ตัวต่อไปฟูจิโทระนี่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าใครจะเล่นก็ไม่ได้ว่ากัน แล้วก็คือทำไมผมถึงไม่แนะนำให้เล่น ถ้าเกิดว่าวัดกันมันก็โหดนั่นแหละครับ แต่มันดันมาอยู่ไอ้สายหมัดไง แล้วประเด็นคือสายหมัดเนี่ยมันมีตัวโหดเยอะ ตัวของ S เนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ ถ้ามีพวกซาโบหรือว่าพวกซันจิอะไรใช้พวกนี้ดีกว่านะครับผม เพราะว่า S เนี่ยมันแก้ทางค่อนข้างง่ายนะ เนื่องจากมันมีตัวละครใหม่มาเยอะ มันแก้ทางง่ายแล้วก็มันเหมือนแบบมีตัว support ของเกมนี้เข้ามาเยอะขึ้น S มันก็เลยโดน drop ลงอะไรประมาณนั้น เหมือนมันไปตีเขาแล้วเขาโหดขึ้นอ่ะอะไรประมาณนี้มันก็เลยไม่ค่อยดีนะครับผม แล้วมันก็เผาไหม้เบากว่าตัวอื่นๆด้วยแฟรงกี้อันนี้ผมไม่ค่อย ผมนึกไม่ออกนะ ผมยังไม่ได้ไปดู skill มันเลย มันทำอะไรได้ แต่ตอนนี้ในเซิร์ฟไทยเพิ่งเอ้ยในเซิร์ฟ global เพิ่งเข้าใช่ไหมล่ะ แต่ไม่เห็นใครเล่นอยู่นะครับผมแฟรงกี้นิโวไม่ค่อยเห็นใครเล่น ลอก็เฉยๆนะ ก็ไม่ได้มีอะไรโหดขึ้น เพราะว่าแน่นอนครับมันมีตัว support ที่โหดขึ้นแล้วก็มีตัว heal ที่ดีขึ้นดี ไอเจ้าตัวเก่าๆมันก็เลย drop ลงนะ อันนี้ก็ตีบวก damage ก็ใครอยากจะเล่นก็ไม่ได้ว่ากัน ต่อไปโดฟลามิงโก้นะครับผมจะเป็นตัวแนวแบบ ถ้าเพื่อนปล่อย skill ตัวเองก็จะเข้าไปตี ประมาณนั้น เอาไว้ใช้ combo กับหลาย ๆ ตัวได้นะครับผม ได้คืออยู่ได้เกือบแทบจะทุกทีมเลย อ่ะ มาโค หรือว่าเมาโก้ไม่ใช่มาโคเมาโก้ เมาโก้เนี่ย ถ้าเกิดว่าในช่วงระยะแรก ๆ มันจะค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ในเซิร์ฟ global เนี่ยจะดีมากๆ เพราะอะไร เพราะว่ามันยังไม่มีตัวแก้ทางไง มันยังติดสถานะใบ้ได้ง่ายอยู่ใช่ไหมล่ะ พวกตัวละครอื่นๆ แต่ในเซิร์ฟ Vietnam เนี่ยมันจะมีพวกตัว sup ที่แบบ ล้างสถานะหรือว่าแบบลดการต้านเพิ่มการต้านสถานะอะไรประมาณนี้ มันก็เลยค่อนข้างโดน drop ลงไปในเซิร์ฟ Vietnam ตัวต่อไปอุซบ New World นะครับผม ถามว่าดีไหม ผมมองว่าดีมากๆเลย เพราะอะไร มันสามารถลงได้กับทุกอย่างเลยนะครับผม ทั้งเถาวัลย์ arena หรือว่าลง adventure อะไร คือดีหมด ทำไมมันถึงดี เพราะว่าเจ้าพิษของมันเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับผม รู้สึกว่าจะตีติดทุกตัว เอ้ยผมไม่แน่ใจอะใช่ปะวะ ทุกตัวหรือ 3 ตัวก็ไม่รู้อะแต่ว่าพิษมันแรงจัดๆเลยนะครับผม ต่อไปเป็นโรบิน New World โรบิน New World เนี่ย โดยรวมเลยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากโจมตี แล้วก็accessory เล็กๆน้อยๆ เพิ่มพลังโจมตีอะไรแบบนี้ เออ ผมก็ยังไม่ค่อยได้ไปศึกษาเท่าไหร่นะครับ ตรงส่วนของโรบิน แต่ไม่ค่อยเห็นมีคนใช้กัน ต่อไปบลูกบลูกเนี่ย โอ้โห ก็มาแรงอยู่นะ แต่ทำไมถึงไม่ค่อยมีคนเล่น อันนี้ผมมองว่ามันเป็นตัวที่หาค่อนข้างยากนะครับผม สุ่มแบบแทบจะไม่ได้เลย เพราะมันดีตรงไหน ตรงที่การตีธรรมดาของมันเนี่ย รู้สึกจะติดคีแล้วก็ไม่ใช่ตีเป้าหมายเดียวนะ ตีหลายตัวเลย สองหรือสามก็ไม่รู้แหละ จินเบ จินเบก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ อาจจะเพราะว่า skill มันทำอะไรไม่ค่อยได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โมเรีย โมเรียก็อย่างที่บอกไปครับผม มันก็แนวแนวกับเมาโก้เลยก็คือ เป็นตัวที่ทำสถานะใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเนื่องจาก คือเซิร์ฟ Vietnam เนี่ยมันมีตัว support ที่ล้างสถานะเข้ามาเยอะ มันก็เลยค่อนข้างโดน drop ลงไป ต่อไปคาร์ลอตหรือว่าแครอทนั่นเองแครอทเนี่ย มันอ่านว่าแครอทหรือคาร์ลอตว่าคาร์ลอตหรือเปล่า เออ ผมเรียกคาร์ลอตแล้วกัน คาร์ลอตเนี่ยมันดียังไงนะผมก็คือ สมมุติว่ามันเนี่ย เขาจะเอายืนแถวหน้ากันนะผมคือตำแหน่งที่หนึ่งก็คือตำแหน่งแรกเลยอะเออที่โดนลุมตีนั่นแหละทำไมถึงเอาไปยืนในตำแหน่งที่หนึ่งเพราะว่า ตรงส่วนของคาร์ลอตเนี่ยถ้ามันโดนโจมตีเนี่ย มันก็จะบวก เขาเรียกว่าค่าพลังงานนะครับผมค่าพลังงานที่ให้เพื่อนใช้ skill มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกก็ ถ้าเกิดอัพดีๆก็คือใช้ skill ได้ตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับผมถ้าเขาเปิดก่อนแล้วก็มาโจมตีคาร์ลอตเนี่ย ก็ทีมเราก็สามารถใช้ skill ได้ตั้งแต่ turn แรก ต่อไปคาริน่า คาริน่าจะเป็นตัวแนวสถานะนะครับผม สถานะก็คือทำให้ศัตรูเป็นสถานะ ติดสถานะอะไรแบบนี้ ดีไหมกลางๆแล้วกัน ไม่ดีมาก กลางๆผมไม่กลางๆ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะ ตรงที่มันติดหินเนี่ย โอกาสมันติดหินค่อนข้างเยอะแล้วกัน ต่อไป มาเจลแลน <laughs> มาเจลแลนนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะเซิร์ฟ Vietnam หาแบบหาคนเล่นน้อยมากเลยนะครับผม เพราะอะไรก็ skill ของมันก็มันติดพิษเบากว่าอุซบอะไรแบบนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกเลยมันไปอยู่สายหัวใจ ซึ่งสายหัวใจมันมีตัว support ที่ดีกว่าอย่างคาร์ลอตหรือว่าคาริน่าอะไรพวกนี้เขาก็นิยมเล่นพวกนี้ก็ เก็บไว้ย่อยแล้วกัน <laughs> ไม่ค่อยแนะนำมาเจอแลนมันไม่สมดุลอะskill มัน ต่อไป อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผมตัวนี้ มันชื่ออะไรวะ เบอร์เกสเหรอ ไม่แน่ใจวะ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อไปเอเนลก็ โอ้โห เซิร์ฟ global ว่ากากแล้ว เซิร์ฟ Vietnam กากลงไปอีกครับผม ตรงที่นั่นแหละ สถานะมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับผม รู้สึกมันจะทำใบได้ด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ ส่วน damage ก็เฉยๆงั้นๆตัวต่อไปลูฟี่ BM ตัวนี้ก็แนวยืนแทงเลยครับ ใครหยิบมาเล่นก็ ใช้ได้นะ ก็ไม่ได้แย่ อันต่อไป ชอปเปอร์นิวโวอันนี้คือแบบตัวติด meta อีกตัวหนึ่งเลย แล้วก็เป็นตัวฟรีที่หาง่ายด้วย ทำอะไรได้ skill ของมันก็จะประมาณแบบ เนี่ยแหละที่ผมบอกเนี่ยทำให้หลาย ๆ ตัวในเซิร์ฟ global โดน nerf ลงไปในเซิร์ฟ Vietnam เพราะเจ้าตัวนี้แหละ หนึ่งเลยคือมันสามารถ เขาเรียกอะไร เพิ่มค่าสถานะในการต้านสถานะให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อะไรประมาณนั้น แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย ประมาณนั้นละกัน ก็เป็นตัวล้างสถานะที่ดีเลยในทีมก็ควรจะมีนะครับผม รู้สึก login 3 วันก็จะได้นะ อันต่อไปโซโลนิวโวเป็นตัว damage ที่แรงจัดๆเลยนะ ใครมีตัวละครนี้ก็ ถ้ามีซ้ำก็แนะนำให้อัดขึ้นเลย แล้วก็มันเป็นตัวแจกด้วยตัวหนึ่ง ถ้า login ครบ 7 วัน แฮนค็อกทำอะไรไม่ค่อยได้นะ เอาหายไปไหนละ แฮนค็อกก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับผม ก็สถานะหินก็ เฉยๆมาก โอเค ไอพวกนี้ผมข้ามไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าในเซิร์ฟไทยมันในเซิร์ฟ global มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ในเซิร์ฟนี้ก็ไม่ต่างอะไรกันนะครับ ต่อไปคูมาเนี่ย โอ้โห คือเรียกได้ว่าก็โกงพอตัวเลยนะครับ เนื่องจาก skill นี้ของมันก็คือประมาณว่ามันจะไปโจมตีแถวที่โจมตี 3 ตัวที่มีพลังน้อย พลังชีวิตน้อยที่สุดของฝั่งตรงข้าม แล้วก็บวกเกราะสะท้อน damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมในแนวเดียวกัน สะท้อน damage กลับไป สูงสุด 1,000% หรือก็ประมาณ 10 เท่านั่นเอง โคตรโคตรแรงโคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับผมส่วน skill พวกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว อันต่อไปอันนี้ลูฟี่ New World นะครับผมเป็นตัวที่ถ้าเราเติมเราก็จะได้รับมันมา ซึ่งถามว่าดีไหมผมบอกเลยว่าดีจัดๆนะครับผมเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเจ้าตัวมันเนี่ยมี passive ที่ค่อนข้างเกรียนนะเกรียนยังไงก็คือ สมมติว่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไปยืนตำแหน่ง1ตำแหน่ง2ไอ้มันจะยืนกับคาร์ลอตไม่ค่อยได้นะผมก็แล้วแต่แล้วกันว่าใครจะเอาคาร์ลอตไปยืนตำแหน่งไหนหรือว่าเอาลูฟี่ไปยืนตำแหน่งไหน1กับ2นี่แหละ คือประมาณว่าถ้าทุกคนนึกภาพ S ออกใช่ไหม S เนี่ยสมมุติมันศัตรูตีเรามาใช่ปะศัตรูตีเจ้าตัวส่วนของ S เนี่ย แล้ว S ก็จะตีสวนกลับไป ประมาณนั้น แต่ว่าที่ S ตีสวนกลับไปก็คือเฉพาะตัวที่มันตีเราใช่ปะ แล้วก็มันจะตีเฉพาะอีตัวที่มีค่าพลังป้องกันน้อยกว่ามันด้วย แต่เจ้าส่วนของลูฟี่ New World เนี่ยก็คือว่าสมมุติว่า ฝั่งเขายืนอยู่5ตัวครบใช่ไหมหน้า2หลัง3เอ้ย5หรือ6วะผมไม่แน่ใจ6รู้สึกว่า6หน้า2หลัง4แล้วก็แถวหน้าของเขาตัวใดตัวหนึ่งอ่ะมาตีลูฟี่ลูฟี่ก็จะตีกลับไปแถวหน้าเขา2ตัวเลยทั้งตัวที่ตีกลับมาแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ยืนอยู่แน่นอนครับผมใน แบบเดียวกันก็คือว่าถ้าเกิดว่า4ตัว4ตัวมาตี4ตัวหลังแต่ด้านหน้าไม่มีแล้วนะ4ตัวหลังมาตีเขาเขาก็จะสวนกลับไปทั้ง4ตัวหลังเลยนะครับก็คือ สวนกลับไปทั้งแนวเลย ประมาณนั้นซึ่งดีจัดๆเลยนะครับผมส่วน ulti ของมันก็ยังสามารถที่จะฮิวเลือดได้อีกด้วย โคตรดีเลย ใครมีก็อัดขึ้นยาวๆพาเล่นได้ยันเซิร์ฟปิดฮะ ตัวต่อไปไอ้นี้ก็ไอ้3ตัวนี้ก็ไม่ดีฮะโอ้โหคอโคไดนี่ยิ่งกากเข้าไปใหญ่เลย ส่วนต่อไปก็คือเลลี่นะครับผมราชานรกเลลี่ ราชานรกเลลี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ติด meta นะก็มันดียังไง หนึ่งเลยก็คือเจ้าส่วนของ skill ของมันเนี่ย มันอารมณ์ประมาณแบบติดหินยับยับอะติดสถานะอะไรแบบนี้ แต่สถานะของมันไม่ใช่น้อยๆนะครับผมเนี่ยเหมือน skill เนี่ย ถ้าเลือดของตนเองน้อยกว่า 50% จะทำให้ศัตรูติดมีศัตรูแต่ละตัวติดสถานะเพิ่มขึ้น 75% โอ้โหคือแบบไอ้เหี้ยไม่ได้เดินอะจริงไม่ได้เล่นนะ ถ้าเจอเลลี่เข้าไปทีแต่มันก็มีข้อจำกัดตรงที่เลลี่เนี่ยมันเป็นสายที่หาอัพค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าใครมีเยอะก็แนะนำให้อัดขึ้นยับๆนะครับผมก็ลง arena ได้ดีจัด ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะจัดให้เป็น top three แล้วกันตัวที่ดีที่สุดนะในเซิร์ฟ Vietnam ตามความคิดของผมเอง หนึ่งเลยผมยกให้เจ้าตัวของซาโบนะครับผมซาโบ ซาโบกับอีซันจิเนี่ยก็พอๆกันแต่ว่าซาโบมันจะดีกว่าตรงที่ว่า มันเขาเรียกยังไงมันตีแบบหลากหลายกว่าตีตัวเยอะกว่าอะไรแบบนี้ คือแรงขี้แตกขี้แตนว่างั้นเถอะ โอเคแต่ซันจิเนี่ยมันตีเหมือนได้เฉพาะเป้าหมายอะไรแบบนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ อันดับที่2ผมยกให้เป็นส่วนของ คาร์ลอตแล้วกัน ทำไมถึงให้คาร์ลอตเพราะว่ามันเป็นตัว sup ที่หาจับค่อนข้างยากยังไง คือตัวของมันเนี่ยคือ skill ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะ คือตีแล้วก็ skill เพิ่มขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าคาร์ลอตยืนกับเลลี่เนี่ย คือมันจะแบบเลลี่มันก็จะใช้ skill ได้ตั้งแต่คราวแรกเลยใช่ไหมก็อาจจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดหินเร็วขึ้น อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ได้อันดับ2ไปแล้ว อันดับที่3ผมยกให้เป็นส่วนของ เอ้ยแม่ เอออันดับที่3ผมยกให้เป็นส่วนของแป๊บนึงผิดตัวลูฟี่ New World แล้วกันทำไมมันถึงเกรียนก็อย่างที่บอกเลยครับผมว่า ตัวมันเนี่ยเหมือนกันเลยไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยที่มันตีแถวหลังแล้วก็ตี แถวหน้าเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์นะเขาเรียกกันว่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ใน แถวแบบระนาบเดียวกันเลยซึ่ง โคตรโหดนะครับผมแล้วก็ skill ulti ของมันยังฮิวเลือดแล้วก็โจมตีแรงอีกด้วย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัวที่เติมแล้วก็ได้มา แต่ว่าแน่นอนครับมีข้อจำกัดของสาย ซึ่งก็แล้วแต่นะว่าใครอยากปั้นหรือไม่อยากปั้น แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะจับปั้นเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ตัวไหนอีกที่หลายคนจับได้แล้วก็ถามว่าดีไหม คุมะดีนะ สรุปให้เลยแล้วกันคุมะดีโซโล New World ดี ชอปเปอร์ดี ชอปเปอร์กับคาร์ลอตเนี่ยอันดับ2ก็พอๆกันเลยนะ ต่อไปบลูค New World ก็ค่อนข้างดีนะครับผม damage ก็จัดหน่อยแต่ว่า ไม่ค่อยมีเห็นคนปั้นกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆก็สำหรับตัวที่น่าเล่นก็ถ้าคลิปวิดีโอยาวไปก็ขออภัยด้วยนะครับที่สำคัญผมกราบไหว้แหละกราบเลยแบบ ไอ้เหี้ยถ้ามีเครื่องไหว้กูเอามาไหว้แล้วไอ้เหี้ยคนดูแม่งเหมือนพระเจ้าเออช่วยกดติดตามให้หน่อย ก็แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย